ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทาง ฮานอย VIP นะครับ เป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม หกแปด สิบแปด มกราคมเนาะขออภัยเนาะสิบแปด มกราคม หกแปด นะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มตัวเลขที่ มีในตลาดเนี่ยก็ถือว่าเข้ามา ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่างวดแล้วนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับก็เลยโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนชุดสองตัวที่ลุง วางไว้ให้เนาะก็เข้าตรงๆเหมือนกันนะครับเข้าบนนะครับก็คือ สี่ห้าเนาะ ส่วน หลักร้อยเนาะที่ลุงให้ไปในในสูตรอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็มาเข้ากับ ตัวเลขที่วางไว้ด้วยเนาะหลายท่านอาจโชคดีนะครับได้สามตัวไปด้วยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบแปด มกราคม หกแปด นะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ สิบแปด มกราคม หกแปด เนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับเหมือนกับ งวดที่ผ่านมาเนาะรวมถึงการ วิเคราะห์หา ผลลัพธ์ก็เหมือนกันเนาะลุงตั่นยังใช้ รูปแบบนะครับหรือวิธีการนะครับ กลุ่มตัวเลขกลุ่มเดิมๆนะครับที่เคยวิเคราะห์ให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับเนื่องจากว่าสูตรที่ใช้อยู่นะครับยังเดินปกติเนาะ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้ในตารางเนี่ยนะครับก็เข้ามาเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า ได้ไปหลายกลุ่มเลยนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะงวดประจำวันศุกร์นะครับศุกร์ที่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนาะสามตัวบนนอย VIP ก็คือ อ่าหนึ่งสี่ห้านะครับ อ่าหนึ่งสี่ห้าแล้วก็ล่างก็ห้าหนึ่งนะครับ สองตัวล่างเนาะ ตัวที่เข้าเนาะ ตัวที่เข้าก็คืออ่า ล่างเนี่ยนะครับห้าเนาะอ่าห้ามานะครับ อ่า บนนะครับบนเนี่ยก็ ห้าเนาะ ห้ามาตำแหน่งที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็ หลักสิบเนาะหลักสิบสี่ก็มาเนาะ ปรากฏว่า ผลลัพธ์ในตารางเนี่ยนะครับสี่กับห้าเนี่ยมีทั้งสองเลยเนาะตารางบนตารางล่างมีนะครับเวลาจับคู่ก็เลย มาด้วยกันนะครับก็ ถือว่าไปเข้าสองตัวตรงๆด้วยนะครับตามที่ลุงวางไว้ให้นะครับก็ ท่านที่ ลุ้นลุ้นสองตัวเนาะก็ ถือว่าโชคดีกันไปเนาะหลักร้อยที่ลุงให้ไปในสูตร อ่า อีกอีกสูตรหนึ่งเนาะก็มาตรงตำแหน่งด้วยนะครับอ่าบางท่านอาจได้สามตัวไปเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่สิบแปดมกราคมนะครับหลังจากที่ลุงตันได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้นะครับลุงตันให้ ให้หกนะครับ อ่า หกนะครับแล้วก็ ผลลัพธ์เนาะแถวที่หนึ่งนะครับ วิเคราะห์ได้ศูนย์เนาะ อ่าแล้วก็ แถวที่สองนะครับแถวข้างล่างเนาะวิเคราะห์ได้ห้านะครับ อ่า จากนั้นเนาะก็จะเอาไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อจะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ศูนย์นะครับฝั่งนี้เป็นหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้า ห้า ห้าแล้วก็หกเนาะ อ่า ฝั่งนี้เป็นสี่นะครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้นะต่อไปก็จะมาดูชุดเด่นนะครับ อ่าชุดเด่นประจำงวดวันเสาร์เนาะ เสาร์ที่สิบแปดมกราคมนะครับ ก็จะมีศูนย์ มีห้ามีหกนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูชุดสองตัว ชุดสองตัวนะครับก็จะเริ่มจากตัวเลขที่อยู่ในลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็คือ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า แถวต่อมาห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะครับแล้วก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้านะครับอันนี้ก็เป็นชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับพี่น้องที่เป็น สายวิ่งสายรูดเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ พิจารณาตัวเลข ทั้งสองแถวนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าตามสถิติที่ผ่านมานะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้างวดขึ้นแล้วเนาะ ก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับก็เข้ามาโดยตลอดเนาะ ส่วนชุดสองตัวก็ถือว่า มาบ่อยเหมือนกันนะครับ อาจจะเว้นไป งวดสองงวดแล้วกลับมาเข้านะครับ ก็ถือเป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมเนาะลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบหรือว่าวิธีการ นะครับ เป็นไปอย่างอื่นนะครับก็ยังใช้ วิธีการเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่าสูตรที่ใช้นะครับหรือว่าตัวเลขที่ได้ที่วางในตารางนะครับก็ถือว่า ยังเดินดีเนาะยังไม่เคยหลุดเลยนะครับในรอบ ยี่สิบกว่างวดแล้วนะครับก็ถือว่า สูตรนี้นะครับยังสามารถวิเคราะห์ให้กับ พี่น้องได้รับชมกันต่อได้อยู่นะครับก็ถือว่า ท่านที่นำไปลุ้นเนาะก็ยังโชคดีกันอย่างต่อเนื่องนะครับงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ